มีเนี่ยสามอย่างอาหารเสียแล้วสตอหนึ่ง
จ้ะ
หนูตักปลาดุกแล้วนะ
สตอของยายไม่เอากุ้งอันนี้นะ แล้วก็ถั่วลันเตา
ถั่วตาแล้วก็ผัดหน่อไม้
แล้วก็ปลาดุกแล้วก็หน่อไม้ไก่อ่ะ ยาหมอนมีอะไรย่ะ
แกงเนื้อ
ได้
ไก่
ค่ะ
ไก่ย่างขอน้ำจิ้มสอง
ได้ รอเดี๋ยว
ของยายราคาเท่านั้นใช่ไหมสตอ
ค่ะ อันนี้ 50แค่นั้นยายเอาไป หน่อไม้สั่งไว้ใช่ไหม
ย่าง
ของยายหมอนเป็น
แกงเนื้อ
แกงเนื้อพี่อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษเออรอเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไร
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
นี่แกงเนื้อแกงคั่วนะ
จ้ะแป๊บเดียวฉิมขอยายหมอนนิดนึงไม่ได้ดูพี่
แป๊บนึงค่ะยายหมอนอันนี้รับค่ะ
รอเดี๋ยวยายหมอน
ป้า 200เป็นแบงค์พันกันนะ
ของพี่เป็นแกงคั่วนะ อันนี้ของหนึ่งสอง
เดี๋ยวดูขอเพิ่มต้ม
อะไรนะ
ต้มข่า
เอาต้มข่าเพิ่ม
นี่ต้มข่านะ
ค่ะ
น้ำเยอะนิดแกง
ได้ค่ะ
ป้าขอน้ำจิ้มข้าวหอมแล้วเราต้มข่า
อันนี้ของใคร
ข้าวหอม
ของยายหมอนค่ะ
อันนี้หมอน100
ค่ะ
นี่ด้วย
ยายหมอน อันนี้ของยายหมอน ของพี่
ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ยอมไปไหน โรงเรียนไม่ไปก็ไม่ไปไหน ไป เฝ้าหนูอ๋อแม่มาหาง่ายเลย ไม่ไปไหนได้เลย
พี่แกงคั่วอย่างเดียวเหรอ
แกงคั่วแล้วก็ผัดลันเตา
ค่ะ
ผัดถั่วลันเตา นี่195
อะไรคะ อะไรไหมวันนี้ต้องราดข้าวไหม หรือว่าเป็นกับ แล้วใช้ข้าวเด็กเอา
เอาปลาใส่กิน
มีต้มข่าแล้วก็มีแกงคั่วหน่อไม้ดองนะคะ
เอาข้าวเราสอง
ได้ค่ะข้าวเปล่าเอา5 หรือ 10คะ5 บาทนะคะค่ะ
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้แกงคั่วหน่อไม้ดองค่ะนั้นต้มข่าไก่เยี่ยมยายมีอะไร
ผัดปลากับอะไร
ผัดปลา
ก่อนแล้วกัน
ต้มข่านะผัดปลากับต้มข่าของพี่เขาอีก
ผัดพริก
แยกชุดใช่ไหมคะ อ๋อ
อ่ะ
ยัง ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ ยาย ข้าวถุงเดียว หรือว่าแยกที่ละชุด
นี่ค่ะ 110 บาท
นะ เอาอะไรเพิ่มไหม ถ้าแมงไม่มีอันนี้จะเป็นแกงเนื้ออันนี้แกงลูกชิ้น
แกงเนื้อ อะไร
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวหนูแป๊บเดี๋ยวติ๋มลืมหนู เมื่อกี้แกงคั่วหน่อไม้ใช่ไหม อะไร ต้มข่าไก่กับอะไร
แกงลูกชิ้นสองถุง
ตกลงเดี๋ยวได้เลย
ข้าวหมด ขายข้าว
ข้าวมีหุงแล้ว อันนี้
แล้วก็อะไรอีกคะกระดูกใช่ไหม
กระดูกอีกที่หนึ่งนะคะ ยายรอเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปก่อนเอาขายก่อน
บิสมิลลาห์
อันนี้ที่ใส่ไงคะ
อันนี้ของหนุ่ม
แยกเลย
ของหนุ่ม
แยก
หนุ่มแยกยังไงไหมคะ
210 บาท
เมื่อกี้มีต้มข่าหนึ่งที่ สอง
มาช้านิดเดียวกระหล่ำปีหมด
ถึงตักให้เยอะหน่อยอ่ะ
ทั้งหมด 210
ยิ่งตาที่ขับ มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ่า
นั่นล่ะ
ของฟ้า
อ๋อเหรอ
นี่อะไรคะ อ๋อสตอกับนี่ กินเป็นไหม
เป็น เมื่อวานก็รู้สึกจะซื้อคนเนี้ย
หน่อไม้นะ
ถึงว่าใช่นะ
อันนี้ที่เป็นไก่ พี่ติมเดี๋ยวต้องคิดตังค์หนูนะ
แกงลูกชิ้น แกงลูกชิ้นกับต้มข่า เมื่อกี้กะหล่ำใช่ไหมเอากะหล่ำตักเอาตักเลย ตักเลยนะตักเลย
ปลาหนึ่งชิ้น
เออตักไปเถอะ
กะหล่ำ
เออตักไปตักไป
แล้วเดี๋ยวก็ เคลียร์สตังค์
เออเดี๋ยวค่อยมา นี่ ถ้ายังไงเอาไอ้ คะน้าไว้ให้สองต้นสิเดี๋ยวเผื่อทำราดหน้ากินหน่อย
ก้อนใหญ่เหรอ
เออ
โอเค
ต้นใหญ่อ่ะสองต้นใช่ไหมนะ
ไม่ทันข่าว พี่อะ
ถามย่าเลยย่า
ฮะ
ลูกี้ไม่ทันข่าวย่าเลย
ไม่ทันค่ะ
ขาย
อันนี้
อีกอย่างอ่ะ
สามอย่างเจ้านู้นอันนี้น้ำปลา เจ้านี้ แล้วก็
เจ้านี้เจ้านี้
เจ้านี้เจ้านี้แล้วก็เป็น อะไรไหมอันนี้
ตาย
นี่
แต่กูใช้ดีจริงๆเลย
กดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วย
แป๊บนึงแล้วค่ะ
อ้าวเหรอจ้ะไม่ลืมจ้ะ
ต้องไป
แล้วก็ พริกปลาไอ้ปลาพริกใช่ไหม
ปลา พริกก็เหลืองนั่นแหละ
พริกก็เหลือง
เหลืองก็ไปดูเอา
เสร็จ อ่ะได้แล้ววันแพ็คนะแพ็คนี่อ่ะ
ตอนนี้นี่
เนี่ย วันหมด สองที่ฮะ
ย่าแกงอะไรปลาเหรอ
มีแกงไอ้เนี่ยไข่เค็มใส่ในนี้
ข้าวว่าชอบนี่เลยสั่งอะไร เอาเหรอเอาเหรอ
อันนี้ นะ
ไม่
ใบนะ
งั้นเดี๋ยวข้าวไปก่อน
น้ำปลาอันนี้เป็น80 บาท
อ่า
ไลท์ไหม
ย่าเดี๋ยวออกมา
ไลท์ไหม วัน
ด้วย
ไลท์ถ้วยข้าวล่ะ ตะกี้มีข้าวอยู่ป่ะลองข้าวให้แกดู ลองข้าวให้แกดู
อะไรนะ
ขอข้าวถ้วยหนึ่ง
แล้วแต่ด้วย
เอาใส่ถุงไปนะแล้วเอาถ้วยไปกี่ใบก็เอาไป ไม่จำไม่ต้องอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ถ้วยไปสองใบ
นี่ 250
อันนี้ แล้วปลาดุกอยู่ที่ ปลาตะกี้บอกว่ายังไง
เนี่ย
ว่า
ปลาดุก
ข้าวถ้วยหนึ่งฟ้าย่าจะให้มาผู้ชายนะ ป้าเดือนรอถึงเดี๋ยวนะ
ข้าวหมด
ข้าวหมดเหรอ
หมดแล้ว
เอาที่ตะแปะ
แม่ขอข้าวหน่อย
เอาที่ตะแปะเอาที่ตะแปะ
เอากี่ถุงลูก อันนี้นะ
ถุงหนึ่งตา อันนี้ กับข้าวอยู่ที่น้าปาน นะกับข้าวอยู่ที่น้าปาน ใส่ให้หมดเลยลูกใส่ให้หมด
310 บาทที่บอกก็เลย
ใส่ถ้วยใช่ไหม
นี่ด้วยนะ
ปลาดุกด้วยนะอันนี้ด้วยนะ
มีสตอ70กับ
อันนี้
310 บาท
80ก็150แล้วมีกับข้าวสามอย่าง150 310 บาท
พอไหม ทานอะไร อ๋อปลาหมึก
กี่อันเนี่ย
ใส่ไปเลยสี่อัน สี่อันแล้วก็เอาหนวดมีหนวดไหม มีหนวดไหม ใส่ไปสามแล้วมีหนวดใส่ไปสอง
ปาล์มให้เรายัง
ให้แก
ให้เข้าไปแล้ว
นั่นน่ะแค่นั้นพอ ครบ ยายลูกชิ้นมีเป็นแกงนะ ลูกชิ้นมีเป็นแกง
60ใช่ไหม
50พอที่แก50พอ ที่แกไป50ไม่ค่ะ ยายเอาแต่อย่างนี้นะ แกงเนื้อมีค่ะแล้วก็มีแกงลูกชิ้นแล้วก็มีแกงคั่วหน่อไม้ค่ะ
โอ้โหอร่อยกว่า
ใส่ยังนะ ถ้ากินเนื้อน้ำแกงเนื้อจะอร่อยน้ำแกงอร่อย พูดถึงว่า
ป้าติ๋มเนื้อสอง
จ้ะ คนละเจ้าอันนี้ให้ยาย ได้ละ
ช่วยกันทาน ช่วยกันทานนะคะ
ช่วยกันทานนะคะวันนี้ยิ่งจ่ายหนักอยู่นะคะ อย่างเดียวเหรอ เอาอะไรเติมไหมไม่ต้องนะ
เอาผัดปลาถุงหนึ่ง
พอ ค่ะ ครบของยายของพี่โคกผ้าดำ บิสมิลลาห์
ออกมานี่เลย
อย่างเดียวนะพี่
แล้วข้าว
วันข้าวมีข้าวมีแต่ถุงละ10 บาทได้ไหมคะ
กำลังมา
เพราะว่าข้าวมันเพิ่งจะมาพี่จะเอา5 บาทหรือยังไง
เดี๋ยวไม่ต้อง
อ่า
ไม่ต้องนะคะ
ไม่ต้องนะ
พี่ทอน 950อ่ะติ๋มเก็บแบงค์พันไปเลยทอน950
900 950 นะคะ
ทำไม
ไม่มีเลยนะพี่ เออ ขอป่ะ ขอให้ไปแล้ว
ขายยังไง
นะ
กินละ10
ขอให้ไปแล้ว มีทอดมันนะพี่นั่นมาเออ
กินละ10
950ครับ ทานใครอ่ะ
นี่
เอาไปให้ใคร
เสื้อดำเสื้อดำ
ตักสิตักไป
ไอ้กุ้งแพนี่กุ้งแพไม่เสาร์ก็อาทิตย์ถ้ามีนะ
ขายยังไงอะตักใส่ไว้ก่อน อ่า
หกนะคะ
ได้ อันนี้อ่ะนะพี่ถุงให้ยาย
พี่ทอพี่ ทำมาสิ
ไม่ไปหาหมอ
กินยาทายาอยู่
ไปหาหมอสักเที่ยวหนึ่งมันจะได้รู้
ไปมาแล้วรอบนึง
ว่าเป็นยังไงเพราะพวกนี้มันจะเรื้อรัง
เราอะ
ค่ะ
เรายกของหนัก
มันธรรมดาเราต้องทำงาน เรา
เรื่องใครอ่ะ
ขาย วางขายเราปลาหมึกมาเอาวุ้นเส้นมา
เท่าไหร่อะป้า
อะไรนะค่ะเอาปลาหมึกมาเอาวุ้นเส้นมา
เอาทอดมันครับผัดอันนั้นเท่าไหร่อ่ะ
อันนั้น50 บาท
ของมาวันนั้นนะ
นะ
เก็บไว้ผมก่อน
ได้
ก็หมดแล้ว
ปลาหมึก
ว่าย ว่ายตกไป
เอาวุ้นเส้นมาก่อน นะกี้แล้วก็
นี่ไง
เนี่ยเดี๋ยวขอสั่งก่อน
บิสมิลลาห์
แดง
เอากระหล่ำใส่ถุงแขวนไว้ก่อน
เอาเอายำวุ้นเส้นที่
ย่าจะ ได้
เอา หมดไปแล้วถูกไม่ดี มา
มีหน่อยนะ
ใช่ ใช่เมื่อวานก็มา
มีวุ้นเส้นกับอะไร
ทอดมันครับผม
ทอดมันนะน้ำปาน
อ่ะ
เส้นกับทอดมัน เดี๋ยวอ้อยมีแกงคั่วหน่อไม้ดองนะ
ขอโทษนะคะ แค่นี้หลังก็ยังคิดจะออกนะการที่แย่
เอ อยอดเลย ขาย พี่เขาบอกว่าอะไรนะมียาสมุนไพร
ป้าติ๋มฝากร้านหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะป้าติ๋มฝากร้านนะคะมัสยิดจักรพงศ์ค่ะ ยายติ๋มขายอยู่ในมัสยิดนะคะแล้วตอนนี้มาอาศัยเขาขายอยู่ที่ถนน อะไรนะ
ไกรศรีค่ะ
ถนนไกรศรีค่ะนะคะ
หัวถนนไกรศรีหัวถนนไกรศรี
ลองมาทานดู ยายติ๋มขายมานี่ก็อายุ71 ปีแล้วตั้งแต่เริ่มจำความได้อะลูกก็ขายมาเนี่ยรับรอง ทานอร่อยหน่อยอันไหนไม่ถูกใจก็บอกนะคะขายก็ไม่ได้ไปทำอะไรละค่ะเลี้ยงลูกหลาน ได้ใช้หนี้หน่อยจะได้จบในนั่นไปนะคะ ทุกวันนี้ก็พอค้าขายได้ ไม่ได้เหลืออะไรมากมายได้พอใช้พอจ่ายแค่นั้นเอง ทุกนั่นมาขอพระองค์คุ้มครองนะคะคนที่ทานให้สุขภาพแข็งแรง นะคะคนทำดีละ
ป้าติ๋มครับที่ร้านมีที่นั่งไหมครับ
ค่ะ มีที่ร้านจะนั่งในซอยมัสยิดจักรพงศ์ค่ะ นะคะ มาทานมาตรงนี้แล้วก็ไปนั่งในซอยมัสยิด ค่ะ
ร้านเปิดปิดวันไหนบ้างครับป้า
ร้านยายติ๋มจะถ้าตรงนี้ยายติ๋มจะขายตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์แต่ที่ร้านข้างในจะขายวันอังคารถึงวันศุกร์ นะคะถ้าข้างในซอยอ่ะจะขายวันอังคารถึงวันศุกร์ ข้างในจะมีเย็นตาโฟมีอะไรให้ทานมีข้าวเนื้อแดงมีเย็นตาโฟให้ทาน นะคะ นั่นนะ นี่
ป้ามีเบอร์โทรไหมครับ
<laughs> ยายติ๋มไม่ได้ใช้ค่ะเพราะว่าหูก็ไม่ดีความจำไม่ค่อยดี บอกตรงๆเดี๋ยวเนี้ยลืมง่าย เพราะฉะนั้นน่ะจะไอ้นั่นเลย จะลืมจริงๆไม่ได้นั่นนะนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะขอพระองค์คุ้มครองนะคะคนที่มาทานขอให้สุขภาพแข็งแรง
นี่ค่ะ10 บาทค่ะ ค่ะ ก็มันขายไงนะคะ ชิ้นละ 10 ค่ะ
ทอดมันชิ้นละ 10พี่
เอาให้10 ชิ้นค่ะ
วันนี้ติ๋มมีแกงลูกชิ้น
ฟ้า
แกงคั่วหน่อไม้ดองปลาช่อนแล้วก็มีต้มข่านะคะ
แกงลูกชิ้นปลากายเหรอะคะ
ฝั่งโน้นหมดเลย ใช่ค่ะ
เอาสอง
ค่ะ
แล้วก็หน่อไม้อันนี้หน่อไม้ดอง
อันนี้หน่อไม้ดองแต่ผัดกับไก่แต่อันนี้แกงคั่วกับปลาช่อน ไม่เอา
ใช่
เอาเป็นอันนี้สอง
ใช่
ลูกชิ้นสอง
ใช่แล้วก็
แล้วก็มีต้มข่าแค่นั้น
เดี๋ยวหนูเอาเนื้อย่าง
ค่ะเพราะน้ำมันจะไม่มีอะไร เป็นน้ำมันนะคะ
ใส่ไปให้ที่ละห้านะ อ๋อแล้วก็ผัดกุ้งอีกสองค่ะ
ค่ะ กุ้งนี่กุ้งพริกขิงใช่ไหมคะ
ไอเนี่ยผัดผักอะค่ะ
อ๋อ อ๋อถั่วลันเตาค่ะ
ถั่วลันเตา
ค่ะค่ะ
มีอะไรนะเนื้อสามเนื้อสามชิ้น
ลักกี้ อ่า หน่อไม้สองใช่ไหมคะ
ใช่ สั่งแล้วสั่งแล้วสั่งแล้ว
ได้ ขอ
เอาสตอให้หนู
ค่ะ ลุงเฮีย
ว่าต่อต่อไก่ ขอน้ำนิดนึง
ของลุงเฮีย
ครับ
อันนี้ลุงเฮียของพี่สอง ถุง ถึงตักไปสองไหมเหรอ เดี๋ยวใส่ให้สตอพี่ถุงเดียวไหมเหรอถุงเดียว ค่ะครบเรียบร้อย
โอเคโอเคแล้วก็กุ้งสองตัว
ตกลง
เหมือนเดิม
ค่ะ
มันมีใหญ่กับเล็ก
สตอกับกุ้งสองตัว
ป้าแขกมันมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กใช่ไหม
ค่ะมันจะ
ขอไซส์ใหญ่
อันนะ ค่ะ เอาวันนี้ได้นะ
อ่า
นะลุงเฮียนะ
อ่าโอเค
เอาไป60 120วันนี้จะรู้สึกจะตัวเสมอเสมอ
ได้
ไม่ไอ้นั่นมาก วันนี้นะ
โอเค
ถึงว่า
120กับ 70
ค่ะ ค่ะ มาที่
แต่เพื่อนเพื่อน
120 นั่นน่ะลุงเฮีย200 200ของลุงเฮีย นั่นน่ะ
240 608
ครบ วันนี้มีข้าวสารแกงเนื้อกับแกงลูกชิ้นแกงคั่วหน่อไม้ดอง ต้มจืดอะไรจะไม่มีตรงนี้นะ จะไม่มีต้มจืดให้ทาน มีแกงคั่ว
นี่
นะ
ทอน400
เออขอบใจมาก 300ของวาเสร็จแล้วเหรอ?